อ่ะพี่มิวพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะร่วมกับอิตาเลียน
ค่ะก็สำหรับใครที่แบบตอนนี้เราไปแบบอิตาลีไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดถึงกลิ่นอายของอิตาลีนะคะเราก็สามารถมาที่เซ็นทรัลชิดลมได้ค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีงาน
ค่ะ
Dolce Italia ค่ะตั้งแต่วันนี้เลยถึงวันที่31มีนาคมค่ะก็จะมีเรื่องของ food
อ่า
เรื่องของแฟชั่นนะคะแล้วก็เรื่องของ art ด้วยค่ะก็สามารถแวะมาได้นะคะที่เซ็นทรัลชิดลมค่ะ
ค่ะ อย่างวันนี้แบบ
เราก็เป็นแฟน
อย่างวันนี้ได้แบบเดินชมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่เราก็เนี่ยเมื่อกี้เดินในงานเขาก็จะมี
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ไอศกรีมเจลาโต้ค่ะก็ทำให้นึกถึงตอนแบบไปอิตาลีที่แบบเอาเวลาแบบอากาศแบบมีแดดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะกินเจลาโต้แล้วเราก็แบบเดิน
ค่ะ
เดินไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยที่เมืองอิตาลีมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเราคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่มิวฝากนิดนึงค่ะงาน
สำหรับใครที่
ถึงวันไหนอะไรยังไง
ค่ะก็ฝากงาน Dolce Italia ด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่31มีนาคมค่ะ
อ่ะล่าสุดวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ ที่เป็นให้ช่อดอกไม้โตเลย
ล่าสุดวาเลนไท น์ อ๋อใช่
ที่พี่มิวลงรูป
<chuckles> ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะคะเพราะเขาให้แบบดึกมากแล้วค่ะแบบตอนกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ4
อ่า
ทุ่มแล้วอะแล้วเขาเพิ่งให้ตอนนั้น
ค่ะ อ่า
ใช่
แสดงว่าโมเมนต์วันนั้นไม่ได้ไปฉลองอะไรใช่ไหม
วันนั้นเหรอวันนั้นไม่ได้ฉลองเลยวันนั้นไปทานข้าวกับทางบ้านคุณเซนน่ะค่ะเป็นปกติของวันอาทิตย์เขาก็จะแบบไปทานข้าวกับที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีแบบไปเดตหรืออะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ปกติเรามีอะไรพิเศษสำหรับวันแบบนี้ไหมคะ
จริงๆอะเราก็คุยกันว่าอย่างวาเลนไทน์เนี่ยต้องไปเดตกันอยู่หรือเปล่า <chuckles> เราแบบเหมือนเราก็แบบแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วเราก็แบบเออจริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้ก็แล้วแต่บางปีก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้าย
อ่า ค่ะ
ก็มีแบบหวานนิดหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบไปแบบไปนั่งทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบมิวก็มี สั่งทำ รูปให้เขาวาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ศิลปินวาดรูปให้แล้วก็ให้เป็นของขวัญพี่เซนตอนวาเลนไทน์พี่เซนก็ให้ดอกไม้ให้อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะแบบบอกรักไหมคะวันนั้น
บอกทุกวันอยู่แล้ว
อา
ก็มีบอกเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
พี่มิวครบรอบ1ปี เดือนมกราเป็นไงบ้างปี1 ปีที่ผ่านมา
1 ปีเดือนมกราค่ะก็เร็วมากเลยเนาะ
ใช่
มันก็กลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากเลยเรายังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะแบบ
ร่วมกันเท่าไร
ใช่ไปฮันนีมูนก็ยังไม่ได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นปีหนึ่งที่ผ่านไปเร็วมากแต่ก็เป็นปีที่ดีนะเหมือนแบบได้ใช้เวลาร่วมกัน แบบจริงๆอะค่ะเหมือนเราได้อยู่ด้วยกันเยอะมากเลยในปีเนี้ยด้วยความที่ไปไหนไม่ได้อะค่ะ
จริงๆตอนแรกหลังแต่งงานเราวางแผนฮันนีมูนเมื่อไหร่พี่มิว
plan ก็ plan ว่าอยากไปฮันนีมูนก็นึกกันแล้วแหละอิตาลีนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราอยากจะไปฮันนีมูนด้วยกัน
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะหลังสถานการณ์
ก็ ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือไม่มี
คลี่คลาย
plan เลย <chuckles> เพราะว่ามันเหมือนแบบเราก็ยังไม่รู้มันจะแบบไปได้แน่ๆช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
แต่ก็เห็นเหมือนให้ดอกไม้เอ้ยพี่มิวลงรูปดอกกุหลาบสวนดอกกุหลาบก็คือเป็นดอกกุหลาบจากงานแต่ง
อ๋อ ใช่ใช่ก็เป็นกุหลาบจากงานแต่งงานคือ
ของตัวเอง อา
ตอนจัดงานแต่งงานอะค่ะก็ ไปสั่งเขาปลูกดอกกุหลาบมาเลยเป็นแบบเป็นพันต้นอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งใจแล้วว่าอยากจะให้ส่วนหนึ่งอะเก็บไว้เป็นไม้ยืนต้นอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะตัดตกแต่งอะไรก็ตกแต่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนที่เป็นไม้ยืนต้นก็อยากจะไปปลูกที่เหมือนแบบคุณเซนเขามีที่อยู่ที่
ค่ะ
เขาใหญ่
ค่ะ
ก็เลยเอาไปปลูกไว้แล้วตอนนี้ก็แบบเจริญงอกงาม
ตอนนี้สวนเป็นยังไงบ้างคะเห็นพี่มิวลงรูป
ดีนะ คือตอนเนี้ยไปเขาใหญ่เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นความทรงจำอันหนึ่งที่แบบคือไปแล้วเราก็จะนึกถึงแบบงานแต่งงานเราใช่แล้วมันก็ดอกไม้ในวันนั้นน่ะมันยังอยู่อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันแต่งงานของเรา อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่มิวใช่ไหม
เป็นความตั้งใจของมิวกับพี่เซนเลยค่ะใช่ว่าแบบอยากจะมาปลูกต่อให้มัน
อา ดอกกุหลาบมีจำนวนกี่ต้นพี่มิว
อุ๊ยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ200-300ต้นค่ะ <chuckles>
เราดูแลไม่ได้เหรอหรือว่ายังไง
คือตอนนั้นปลูกมาพันกว่าต้นมั้งคะแต่มัน สักประมาณแบบส่วนใหญ่ๆอะก็จะโดนตัดเอาไป ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหลือที่มันยังแบบอยู่ในกระถางอยู่ประมาณเนี้ยค่ะแล้วบางส่วนก็
อา
เพื่อนๆก็เลิกงานก็เอากลับไปก็ให้เขาเอากลับไปปลูกต่ออะไรอย่างเงี้ย
มันมีความหมายยังไงบ้างคะพี่มิว
มันก็ หนูว่าถ้าเราได้เห็นน่ะเราก็จะนึกถึง วันแต่งงานเรานะมันก็นึกถึงแบบมันก็เป็นความทรงจำดีๆอะค่ะที่แบบเออมันทำให้มัน remind ถึงวันนั้นบรรยากาศวันนั้นเนี่ยพอนึกถึงแบบต้นกุหลาบก็ยังนึกถึงอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
อา
backdrop งานแต่งอยู่เลยอะมันก็จะเป็นแบบต้นกุหลาบต้นพวกนั้นน่ะค่ะ
อา ต้นพวกนั้นคิดว่าแบบนำไปต่อยอดอะไรบ้างอีกบ้างไหมคะ
คงไม่ได้ต่อยอดหรอกค่ะก็น่าจะแบบ ปลูกไว้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าวันหนึ่งสมมุติว่าไปปลูกบ้านตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสวนกุหลาบที่แบบสวยงามที่มันทำให้บ้านนั้นมันชุ่มชื้นขึ้นเลย
ก็คือตั้งใจดูแลต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ก็ตั้งใจจะดูแลต่อไปเรื่อยๆค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันมันสามารถเพาะให้เยอะขึ้นได้หรือเปล่าก็อาจจะเพาะให้มันเยอะขึ้นในอนาคตมั้ง <chuckles>
แล้ววันนั้น เราไปกับใครครับพี่ไปกับพี่เซนไหม
วันนั้นไปกับพี่เซนค่ะไปเที่ยวใช่ก็ตั้งใจจะไปเที่ยวปกติเนี่ยแหละแล้วก็แวะไปดูหน่อยซิว่ากุหลาบเราเป็นยังไงบ้างแล้วเพราะเราเคยเอาไปลงไว้ตรงนี้
อาก็ไปดูด้วยกันเลย พี่เซนเขาพูดว่ายังไงบ้างคะวันนั้น
เขาก็โอ้โฮ
ไวขนาดนี้เลยเหรอสวยขนาดนี้เออ
มัน ใช่มันเติบโตขึ้นมากเลยอะแล้วก็ดอกก็ใหญ่ด้วยแต่มันก็แปลกดีนะมันก็มีแบบดอกสีชมพูแซมมาด้วยทั้งที่แบบตอนนั้นมันเป็นแบบดอกสีขาวหมดเลย
ค่ะ
นี่สีชมพูแซมมาด้วยแต่มันก็น่ารักดีอะ
อ่ะพี่มิวถามถึงที่พี่มิวไปออกรายการที่เคย
ค่ะไปออกรายการ
ค่ะ
พูดว่าหลังแต่งงานเราตั้งใจอยากจะมีลูกเลยตอนนั้นที่เป็นลูกสอง
ใช่
ชายคนหญิงคนตั้งชื่อไว้
คนชายใช่
ค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มิว
ยังไม่ <chuckles>
เอาพูดถึงความตั้งใจก่อนพี่มิวความตั้งใจตอนนั้นมันแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ตั้งใจแหละเนี่ยตอนนี้ก็ตั้งใจอยู่
อ่า ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เราก็เริ่มแล้ว
ก็เริ่มแล้วค่ะเราก็เริ่มปฏิบัติการแล้ว <chuckles>
เริ่มมานานหรือยังพี่มิว
งานเราเคลียร์เสร็จแล้วเหรองานเราเคลียร์เสร็จหมดแล้วเหรอคะ
อะไรนะคะ อะ
งานเราเคลียร์เสร็จหมดแล้วเหรอ
ยังเลยก็เนี่ยก็ยังมีถ่ายละครอยู่เลยค่ะแต่ละครก็ใกล้ปิดกล้องแล้ว
อันนี้เราเริ่มมานานหรือยังคะ
แต่เรา ไม่นานค่ะเพิ่งเริ่มไม่นานเอง
กี่เดือน
เพิ่งเริ่มตอนปีเนี้ยค่ะตอนปีใหม่เนี้ยค่ะใช่ต้นปี
อ่าต้นปีไปปรึกษาคุณหมอเหรอคะหรือว่ายังไง
ตอนแรกเราไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็จริงๆ ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบมีเลยขนาดนั้นค่ะไปปรึกษาแบบตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ให้ลองแบบปล่อยไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ติดง่ายไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วก็จะติดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยบอกบางทีคนก็ปล่อยมาเป็นปี2ปีก็ยังไม่มาเขาก็บอกว่าก็ลองไปเลยเราก็เลยอะก็ลองเลย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มา
<chuckles> ยัง
คุณสามีเครียดไหมคะ
<chuckles> ไม่เครียดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แบบ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบ ต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเพิ่งเริ่มปล่อยไปแล้วเราก็ยังแบบชิลๆกันอยู่อะค่ะ
อ่า
แต่เราต้องลุ้นทุกเดือนไหมคะพี่มิว
แต่ความ
อะไรนะ
ลุ้นทุกเดือน
ก็ลุ้นๆนะก็ลุ้นๆนะ
อ่ะ
ความตั้งใจชายคนหญิงคนยังไงพี่มิว
ก็คิดว่าถ้าเลือกได้อะก็อยากจะได้ชายคนหญิงคน
อ่า
ถ้าสามารถนะ <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสว่าแบบจะต้องใครคนโตใครคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องชื่อก็แพลนไปแล้วด้วย
ชื่อก็นึกกันนึกกันเล่นๆนึกกันตลอดแต่มันก็ยังไม่ได้แบบบทสรุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ยังไงคะเห็นบอกว่ามอมามาจากมิว
ใช่ต
แล้วก็ทอทงมาจากชื่อคุณเซน
อนแรก ใช่คิดว่าชื่อเล่นน่ะมอม้ามาจากมิวชื่อมิวแล้วก็ชื่อจริงอะเป็นธอธงค่ะเพราะคุณเซนชื่อธราพุทธก็ชื่อจริงมาจากชื่อพี่เซน
ค่ะ เขาเห่อะไหมคะแบบว่าเขาอยากแบบเขากล่อมเราทุกวันเลยไหม
เขาก็อยากมีแล้วแหละจริงๆแล้วอะเขาก็คือตอนแรกจริงๆเขาแบบอยากแบบแต่งปุ๊บก็มีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็ยังติดงานอยู่มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆวิธีธรรมชาติเราตั้งใจแบบ จำกัด
นานแค่ไหน
ใช่ ระยะเวลาค่ะ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็ปล่อยให้ไปเรื่อย
เออใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ร่างกายแข็งแรงดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาพร้อมจะมาเขา ก็น่าจะมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างละครที่ถ่ายอยู่อะค่ะพี่มิวถ้าถ่ายจบแล้วเราจะรับเรื่องใหม่ไหมหรือว่าเราอยากจะรอไว้ก่อนอะไรเงี้ย
น่าจะยังแบบยังไม่รับนะคะเดี๋ยวลองดูเรื่องนี้ก่อนว่ายังไง
ก็คือรอเนาะ
ๆแต่เราก็ยังไม่ทิ้งงานละครเนาะ
<chuckles> ก็มีติดต่อมาบ้างเหมือนกันค่ะแต่ก็คุยกับทางช่องแล้วว่าจะแบบขอเบรกไว้ก่อนนิดหนึ่งขอดูลาดเลาก่อนนะว่ายังไงมาไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
รอลุ้นเนาะ
เออรอลุ้นรอลุ้นค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะ
ค่ะ